สวัสดีครับ MU NINE Channel นะฮะ
เออ
มาคุณต้นมา
เดี๋ยวผมกดเองท่าน
ถ่ายทอดสดค่ะตลาดรถไฟเอาคุณต้นพูดเลย
อันนี้ของของ ไกลๆไกล ครับหน่วยไหนครับ
คุณต้นพูดเลยพูดเลยอันนี้ถ่ายทอดสด
พูดอะไร อ๋อ
ก็ ตลาดรถไฟเราทำอะไรคุณต้นจัดการเลย
ครับในในในนามของตลาดรถไฟนะครับ ตัวแทนวันนี้มีพ่อค้าแม่ค้าช่วยกัน ร่วมสมทบทุนนะครับบริจาคกลุ่ม ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
ใช่ผู้จัดการ
ฉีดวัคซีนกับฉีดเลือกตั้งกับเลือกตั้ง
ก็ เห็นว่าเดือดร้อนนะครับ ทางตลาดรถไฟมีความยินดีนะครับมาร่วมบริจาคร่วมกันนะครับ
พูดไปเลยฉันถ่ายได้
ไม่ปกติเราเราเราจัดกันมาหลายวันแล้วนะครับแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
ครับก็ อืม
ใช่ค่ะในวันที่สาม
ครั้งที่สามนะครับ ก็ร่วมยินดีทุกครั้งครับ ถ้าเกิดมีปัญหาทางตลาดทางตลาดรถไฟก็
ครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ครับ
อนุโมทนาบุญสาธุสาธุครับกับทุกๆท่านนะครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
เรามีคิวจะไปอีกพรุ่งนี้นะคะที่จังหวัดมหาสารคามเนาะพี่น้องชาวรถไฟ
ครับครับ
ค่ะแล้วก็ เถ้าแก่ทางตลาดไทยก็มอบเงินส่วนหนึ่งมาช่วย พี่น้องชาวทางภาคอีสานค่ะพรุ่งนี้เรามีจะไปอีก
อยู่นี่นะ
ค่ะ
ทีทหารเรียนนี่นะ
คุณต้นมีอะไรจะกล่าวอีกไหม
ก็ยังไม่ไม่มีเนาะก็
ค่ะ
คือทุกคนหูให้ชาวบ้าน
เดี๋ยวจะให้น้องน้องน้องเขาช่วยยกน้ำลง
ว่าเจ้าหน้าที่ที่งานนี่ทำกันแล้ว
ครับครับ
แล้วก็โตโตที่ขึ้นมานี่ชาวบ้านเขาจะขึ้นมาร่วมตรงนี้ บางเทื่อญาติมันบ่ถึงมันนำ อ่ะเพิ่นเพิ่นขึ้นมาอย่างเดียวอ่ะเพิ่นได้กินทุกคนเพราะเขาแจกกับมือเลยวันที่สิบสี่
พอเมื่อนั้นไปไปบ้านเราเราขึ้นไง
ครับ
เข้าประทับ
ว่าวันนี้ต้องรอ จะมีคนเข้าเพราะว่าทางผู้นำหมู่บ้านเนี่ยเราจะประสานลงพื้นที่ก่อนว่ากำลังจะมีเอ่อ
ไปทายประตองเขาคนมา
ผู้ลงมาบริจาคนะคนนั้นคนนี้จะนำทีมเข้ามาเขาจะมารอเลย
หมาน้อยมาด้วยเหรอ
แล้วบางบ้านนี่มันก็นั่นเนาะเราวิ่งเข้าไปอย่างเงี้ย ผ่านเข้าไปอย่างเงี้ยจับอะไรก็มีนะเราก็พูดอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยฮะจะบอกว่าเอ้ยกลับมาก่อนก็ไม่ได้ พอเราเราก็ตั้งใจมาถึงเขาแล้วล่ะ แต่พอคนนึงรับเอ่อคนนึงลุ้นไปปั๊บเนี่ย
ครับถ้าได้น้ำไหลไปไหนก็
กี่แพ็คครับน้ำ
น่าจะเต็มคันรถ นะครับ เป็นพลังน้ำใจนะครับของชาวไทยด้วยกันจากตลาดรถไฟขอนแก่นนะครับของ ทีมงานแล้วก็ทีมงานท่านนะครับ เป็นน้ำใจนะครับของคนไทยนะครับ สายทานน้ำใจมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับ มาที่ชาวขอนแก่นนะครับอำเภอเมือง ตำบลดอนหันนะครับ โอ้ของแจ็คแพ็คนี่ครับ
ป้าป้าไปเลย อันนี้กี่แพ็ค กี่แพ็ค
สองร้อยไหม
ทันแล้วทันแล้ว ทันเรียบร้อยแล้วครับผม
เฟิร์สคล่องว่ะเฟิร์ส คล่องยังวะ คล่องมากเลยคล่องมากเลย เดี๋ยวไปแช่เดี๋ยวไปแช่ ลงเลยครับ นี่ครับ ถังแช่นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
เอาทางไหนครับทางไหนครับ
น่าจะสองสามร้อยแพ็คนี่นะดูจากการคำนวณแล้ว
ถ้าเกิดสองคันนะประมาณสามร้อยกว่า
สามร้อยกว่า
ครับประมาณนั้น
ประมาณสามร้อยกว่าแพ็คนะครับ
เอาลงหมดเลยเหรอคะ
อันนี้ลงหมดครับ
นี่เราอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลดอนหันนะครับ ตอนนี้ สถานการณ์ล่าสุดนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการนะครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์บัญชาการ เหตุการณ์อุทกภัยหกสี่นะครับนี่ป้าย ป้ายศูนย์บัญชาการนะครับ เหตุการณ์อุทกภัยหกสี่องค์การบริหารส่วนตำบลดอนหันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์บัญชาการที่ แบ่งงานนะครับ แบ่งภารกิจแต่ละวันนะครับ ออกไปปฏิบัติหน้าที่
พี่ยืนนี่ถูกแล้ว พี่ยืนนี่พี่คนนี้ยืนนี่
สลับสลับ
สลับกันครับ
สับบาง หมูโจมาแล้วนะหมูโจ
เออมันแค่ไม่มันแค่วินนะ ถ้าเกิดงั้นวิน
จานัดคล่องนี่นะจานัด ลงสวนมันดู ไปสวนมันดู อ๋ออันนี้จะหลุดเนาะหลุด สองคันรถนะครับเต็มสองคันรถ น้ำ ไปได้ปะเนี่ย แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับถาแป๊บหนึ่ง อีกสิบแพ็ค สายทานน้ำใจคนไทยนะครับไม่ขาดสายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ไปนะครับแชร์ไป ภาพบรรยากาศที่สุดแสนประทับใจนะครับ ล่าสุดนะครับตอนนี้นะครับ หมดแล้วนะครับคันแรกนะครับ เป็นรีโว อ๋อคันหนึ่งจะไปแจกในพื้นที่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวอีกคันหนึ่งไปแจกในพื้นที่ เห็นเขาว่าอีกคันหนึ่งไปแจกในพื้นที่ นะครับหมูโจนะครับ
ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ
อ้าวฝากผ่านยังสี่พัน
ยังยังไม่ได้อัปเดตครับ
อ๋อเราอัปเดตนะครับก็
รออัปเดตครับช่วง
น่าน่าจะใกล้แล้วนะ
ช่วงเย็นแล้ว ครับน่าจะใกล้แล้ว
ออกคืนนี้ก็น่าจะได้ฉลองกับหมูโจนะครับไม่รู้หมูโจจะเลี้ยงอะไรนะครับ
ก็ฝากกดติดตามนะครับตอนนี้ก็ แปดพันห้าร้อย นะครับยอด subscribe
อือหือจะหมื่นหนึ่งละ โอเคนะครับ
ครับ
นี่นะครับเป็นบรรยากาศนี่เตรียมลงพื้นที่นะครับรถคันนี้เตรียมลงไปแจกจ่ายในพื้นที่นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ